สวัสดีครับ ผมหนุ่ยสระบุรีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องกล่องเพิ่มสมรรถนะให้กับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับค่าย Datatec นะครับ ทาง Datatec ก็ได้เปิดตัวกล่องไอคอนตัวใหม่นะครับที่มีฟังก์ชันดันรางยกหัวฉีดปลดบูทนะครับและยังสามารถจูนในโทรศัพท์มือถือของลูกค้าเองได้นะครับภายในหนึ่งเดือนที่ผมได้ติดตั้งกล่องนะครับไอคอนนะครับผลตอบรับค่อนข้างดีนะครับอ่า ข้อดีของกล่องไอคอนนะครับก็จะมีโหมด เอ ไอ นะครับเอาไว้วิเคราะห์การขับขี่ของตัวลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงนะครับหรือว่าต้องการความประหยัดนะครับ โหมด เอ ไอ นี้ก็จะช่วยประมวลผลให้มีความสมบูรณ์หรือว่าความสมดุลได้มากที่สุดนะครับ กล่องไอคอนนะครับราคาไม่แพงนะครับเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมครับถ้าหากสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม เก้า เก้า สาม สาม ครับ หนุ่ยสระบุรีครับ สวัสดีครับ